ช่อคามอย่าดีลูก
ทำ ทำด้วยทำขอแล้วค่ะเรียน
อาราธนาศีลแล้ว แปลให้เขาฟัง หนังอันที่หนังสือที่มีแปล
คุณหัวหน้าทีมคะ คุณหัวหน้าทีมช่วยอยู่หรือเปล่าคะ คุณก่อกวนมากเลยค่ะ
ดูของเรากันสิ
นี่ช่อแฮบลัฟอะว่าของช่อแฮกับอาม่าจะเสร็จแล้วอะ ทำไรเนี่ย มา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 ยังไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วตรงไหน ก็พักเก็บด้วยมาเร็วๆดูทีนี้นะ ถือเหมือนกับว่าตัวเองทำเลยนะช่อคามซึ่งแทบไม่ได้ทำเลย
ช่อช่อคิด Please subscribe and press the bell icon.
นั่นหนูทำอะไรลูก อือหือเอาละเว้ย เออละเว้ย นี่ หุยของช่อแฮน่ารักแกนะนะนะหุยช่อคาม
ใหญ่เท่านี้เลยนะคะ
โอ้โห
Oh no!
นี่ นี่มันกิจกรรมมาราธอนชัดๆ <laughs> ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว
จะท้อแล้ว
ช่อแฮท้อเลยเหรอ ระบายจนท้ออาม่ายังไม่ท้อเลยลูก ทีมหมาม้ากับช่อคามนู่นค่ะ ไปเล่นรถไฟแล้ว บรรทุกของละ นี่นี่นี่โอ
ดูของว่าหมาไปช่องทางก่อน
้ นี่นี่นี่ โอ้โห รถไฟ รถไฟเต็มที่แล้ว อาบน้ำแล้วด้วย นะ ดูของมาม้ากับช่อคามคือไม่ไปไหนเลย ไม่มีความคืบหน้า เพราะแวะไปทั้งอึทั้งอาบน้ำสารพัดมาก
เด็กฉี่
มีเด็กอึด้วยนะเน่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 ทำมาข่มทีมหมาม้าทีมหมาม้าคือตัวคนเดียวแล้วตอนเนี้ย แล้วใบหมุดดีนะคะด้วย ดูดิ
งั้นน้ามาอยู่ทีมแฮกแหละ
ไม่เอาวะรู้ว่าว่าช่อแฮต้องการคนเพิ่มให้ทำเสร็จไวๆแล้วเซ่ มารู้ มาจับทางได้
จริงเหรองั้นเธอจะไม่ให้มากินช็อกโกแลต
อ้าว โหดร้ายมากอ่ะ
เอาไหม
การที่ไม่ให้หมากินช็อกโกแลตนี่คือโหด
หรือ ไม่ให้มากินผักเลย
โอ้ไม่ให้กินผักเหรอ
ให้มากินแต่เนื้อ
หรอโอ้นั่นคือการลงโทษมาเหรอคะลูก บ้านนี้ทำไมเขาโหดกันจังเลยอ่ะ ช่อคามอย่าดีลูก
เออ ทำ ทำด้วยทำขอแล้วค่ะเรียน
อาราธนาศีลแล้ว แปลให้เขาฟัง หนังอันที่หนังสือที่มีแปล
คุณหัวหน้าทีมคะ คุณหัวหน้าทีมช่วยอยู่หรือเปล่าคะ คุณก่อกวนมากเลยค่ะ
ดูของเรากันสิ
นี่ช่อแฮบลัฟอะว่าของช่อแฮกับอาม่าจะเสร็จแล้วอะ
ขอแล้ว
นี่
ขอแล้วนะ
ของเรา ของกับมาม่าเป็นแวะอึบ้างแวะอาบน้ำบ้างแวะเล่นของเล่น ไม่ไปถึงไหนเลย ไม่ไปถึงไหนเลยทีมเราอะลูก คุณหัวหน้าทีมเดี๋ยวเราไม่เสร็จคุณคะคุณมาขี่หลังอยู่นั่นนะคะคุณ มูจิมาระบายทุลักทุเลมากเลยแทนที่จะช่วยหมาม่าระบายมาเร็วช่อคามเดี๋ยวทีมเราแพ้ช่อแฮนะ
ทำเสร็จแล้วเนาะ
เฮ้ยจะเสร็จแล้วเนอะว่างเปล่าขนาดนี้เนี่ยนะลูกฮะทำไรเนี่ย มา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 ยังไม่เสร็จเลย
เสร็จ
เสร็จแล้วตรงไหน เขาพักเก็บด้วย ไม่ใช่ยังไม่เสร็จเลย
แล้ว
ถ้าเสร็จอย่างนี้แพ้เลยนะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าเสร็จแล้ว
มันเสร็จแล้วยังไงล่ะลูกเอามา ต้องระบายเต็มพื้นที่เลยเหมือนทีมช่อแฮกับอาม่าเห็นไหมเขาสามัคคีกันเนี่ยเอาทีมหมาม้าเอาไปเก็บไว้นู่นแล้วอะ ช่อคามทีมเราแพ้นะอย่างนั้นเอากลับมาก่อนเร็ว เอากลับมาก่อนเร็ว
เสียใจด้วยนะที่ทีมเลย
วายนี่เขาบัฟเราแล้ว
เสียใจแบบไม่เต็มใจ
เสียใจแบบไม่เต็มใจอุ้ยไม่ให้ช่วยด้วยเหรอโอ้ยทีมนี้เขาแน่นอนมากอะ
อยากโชว์หาม
อยากช่วยช่อคามแล้วช่อคามทำเองไหมอะ
โอเคมาอยู่
มาย้ายทีมเลยนะ มาย้ายทีมนะเอาไง เอาไงครับ ช่อคามเราไม่ช่วยกันแล้วเราจะชนะทีมนั้นได้ยังไงลูก ทีมนั้นเขาทำไม่หยุดเลยนะ ทีมเราอ่ะไม่กระดุกกระดิกทำอะไรเลยมัวแต่เล่นอย่างเงี้ยแฮ่ห้ามมา มีคนมาทำวุ่นวายค่ะ อ่ามีคนมาก่อกวนค่ะคนขี้โกงค่ะก่อกวนค่ะคนนี้เลยค่ะหมาจะใช้สูตรที่ระบายเร็วมากจนทุกคนตกใจนะคะ เดี๋ยวทุกคนได้ตกใจนะคะว่า speed ของมาม่า
อ่ะงั้นแฮมา
อย่าห้ามขี้โกงช่อแฮตัวเองไประบายของตัวเอง
แฮมาระบายนี่เลยแพนด้าเธอมาระบายเลยลูก
เดี๋ยวมาจะระบายแบบ high speed จนตกใจกันไปเลยนะคะคุณขา เตรียมตัวเตรียมตัวนะช่อแฮเตรียมตัวพบกับความพ่ายแพ้
อาม่าอาม่าต่อให้โดยการมีช่อแฮอยู่ในทีม แผนกก่อกวน
ช่อคามเป็นแผนกก่อกวนแห่งชาติครับ
ดีเลยดี
ช่อคามช่อคามต้องไปก่อกวน
แต่แต่ช่อคามช่วยเอาเอาปลาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะ
ช่อคามตัวเองไปก่อกวนทีมนู้นดิตัวเองอยู่ทีมเดียวกับม้าน่ะลูก ทีมเราอ่ะไม่ไม่ได้ระบายตั้งนานเพิ่งมาระบายตอนเขาระบายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
นี่เป็นล่ะ
ป๊อปคอร์น เสร็จแล้วเหรอ
ทำไมหมีเป็นครูเอลล่าเลย หมีเป็นหมีเป็นครูเอลล่าเลยเป็นมีสองหน้าเนี่ย
ดูสิแล้วแล้ว ทีมหมาม้านะจริงๆวันแรกมันเป็นผลงานของช่อคามอยู่แล้วช่อคามก็
อือหือ
ทั้งผักเอ้ยทั้งผักวะทั้งพักทั้งก่อกวนป๊าดโถ
โอ้ย สี สีหักไปหมดแล้วช่อคาม แพนด้าเป็นแพนด้า two-tone เนี่ยสีมันหล่นบนพื้นเนี่ยเหยียบติดเท้าเลย
แพนด้าเป็นไอ้นี่เป็นครู
เป็นครูเอลล่าเลย
จริงปะ
ใช่
อ๋อเอ้ยแพนด้าไม่เสร็จแน่เลยอะเราอ้างว่าเป็นคูเอลล่าแน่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 แน
ไม่ดูนี่ค่วามกำลังเจ็บ
อะไรทำอะไร
เดี๋ยวกันต้องหาใจนิ้วนิ้วเสร็จแล้วค่ะหมา
ทำไมมันเสร็จเร็วคะอย่าขี้โกงสิคะ
มาลูกหาสิ มาดูก่อน
คุณขี้โกงมะคะ
มาดูดิดูนี่เป็นชา
เต็มแล้วจริงๆมะคะกูตรวจสอบด้วยค่ะ กูตรวจสอบด้วยค่ะ
เอ้ย เอ้ยเด็กเด็กคนนี้ทำอะไร ไม่เอาไม่เอา
โนโนแค่ชนะเหรอช่อคามชนะช่อคามนี่ไปยืนถ่ายถ่ายรูปกับเขาเฉยเลยเหมือนอยู่ทีมเดียวกับเขาอะ
ไม่เอา ใช่ ใช่ เอ้ย
ช่อคามเองอยู่ทีมไหนลูก
เปลี่ยนช่อคามบอกว่าย้ายทีมแป๊บ
มาเร็วๆดูทีนี้นะถือเหมือนกับว่าตัวเองทำเลยนะช่อคามซึ่งแทบไม่ได้ทำเลยช่อคามถือดีหน่อยครับกูช่วยหน่อยกูช่วยหน่อยเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งด้วย โอเค โชว์หน่อยช่อคามกลางดีๆครับ
ช่อช่อคิด Please subscribe and press the bell icon.